กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับมีพระนำเสนอนะครับทั้งหมดสามสิบเจ็ดรายการนะครับรายการที่หนึ่งถึงรายการที่สามสิบห้าก็รายการละสองร้อยบาทนะครับมีรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับเดี๋ยวมาฟังกันท้ายคลิปนะครับพี่นะ วันนี้นะครับมีพระสวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่ไม่ควรพลาดนะครับพี่นะ รายการละสองร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อมาช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า นะครับหรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับนะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับติดต่อหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ดูแล้วภาพไม่ชัดภาพเบลอนะครับสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้ตรงนี้ได้เลยนะครับมาเริ่มได้เลยครับรายการที่หนึ่งของวันนี้นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ สมเด็จนะครับหนาๆสวยๆเลยนะครับด้านหลังมีปั๊มเป็นรูปหลวงพ่อนะครับไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับมีปั๊มนะครับ นะครับดูง่ายเหลือเกินนะครับองค์นี้นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับด้านหลังมีปั๊มนะครับ นะครับเป็นเกจินะครับมา ต่อไปครับเลยครับรายการที่สองนะครับรายการที่สองเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อทองใบนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทองใบนะครับ ปีสามหกนะครับนี่นะครับอำเภอ วิเศษนะครับนี่นะครับ นะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ด้านข้างด้านหลังนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะมีตัดช่อนะครับ นะครับ มาต่อไปครับรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่เป็นพระสมเด็จนะครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับผมไม่ทราบหลวงพ่อนะครับมียันนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ ต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับกรมหลวงนะครับ เขาเรียกว่าปิดตากรมหลวงเหรอนะครับน่าจะใช่นะพี่นะเป็นของหลวงปู่สุขนะ ปากคลองมะขามเท่านะครับ ต่อไปครับรายการที่หกครับพี่ รายการที่หกนะครับ รายการที่หกอันนี้เป็นพระพิมพ์นางพญานะครับ เป็นนางพญานะครับ ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ สไตล์พระบ้านๆนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่นะรายการที่หกนะครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับอำเภอฉะเชิงเทรานะครับสองห้าห้าศูนย์นะครับ เป็นเหรียญอาร์มนะครับหลังบวรนะครับสพทนะครับกระไหลทองนะครับ นะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่รายการที่แปดนะครับเป็นรูปหล่อกระไหลทองนะครับหลวงพ่อเกิดนะครับ เป็นรูปหล่อกระไหลทองหลวงพ่อเกิดนะครับ นะครับนี่นะครับขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ รายการที่แปดนะมาต่อไปครับรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้านะครับเป็นเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับโหพี่ยังสวยเลยนะครับ นี่ปีห้าห้านะครับ อันนี้ปีห้าห้านะครับรุ่น วีรชนนะครับ ห้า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 นะครับ นี่นะครับวีรชนนะครับปีห้าห้า มาต่อไปครับรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ นี่ครับดูฐานนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะ นะครับ นะครับ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเพราะว่าน่าจะหมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่นะ นะครับไม่มีอีกแล้วนะพี่นะ นะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับนี่นะครับ นะครับ นี่นะ ต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับ สิบสองนะครับเป็นเหรียญนะครับ เอ็ม สิบหก นะครับ เขาเรียกเหรียญ เอ็ม สิบหก นะครับนี่นะครับหลวงพ่อเพนะครับ เหรียญ เอ็ม สิบหก หลวงพ่อเพนะครับนี่สวยๆคมๆเลยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับ สิบสามอันนี้เป็น อะไรเนี่ย เป็นซุ้มกอนะครับพิมพ์ลึกนะพิมพ์ลึกนะครับ ผมนึกชื่อไม่ค่อยออกบางทีผมลืมนะครับ นะครับ อ่าต่อไปครับ รายการที่สิบสี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เพราะว่าพระชุดนี้นะครับเป็นแบบผมไปเหมาบ้านนี้มาแบบหลวงพ่อเงินเยอะมากเลยนะพี่นะ ผมพี่ก็เลยได้เจอหลวงพ่อเงินเยอะหน่อยนะพี่ช่วงนี้นะ น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะพี่นะน่าหลวงพ่อเงินน่าจะหมดแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวผมต้องไป มันมีอีกบ้านหนึ่งนะครับเขาให้ผมเข้าไปเอา พระที่บ้านเขานะครับผมยังไม่มีเวลาไปเลยครับผมเลิกงานมาก็เย็นแล้วก็ต้องมาทำไลฟ์ให้พี่ๆดูอีกนะครับ นะครับอันนี้นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นะครับมีเลขด้านหลังนะครับไม่รู้เลขอะไรนะพี่ ดูดูก้นสวยๆเลยนะครับ มาต่อไปครับพี่ รายการที่สิบห้านะครับสิบห้านะครับเป็น เป็นพระชัยนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะเป็นรองพิมพ์นะผมว่า น่าจะเป็นรองพิมพ์นะแต่ผมไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ นะครับขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกโอ้โหองค์นี้ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับช่วงนี้ผม ผมเจอหลวงพ่อเงินบ่อยมากเลยพี่นะ นะครับผมก็ดูไม่เป็นด้วยนะถ้าผมดูเป็นผมรวยไปแล้วพี่นะผมไม่มานั่งขายองค์ละสองร้อยหรอก นะพี่นะถ้าพี่ดูพี่ชอบพี่ใช่พี่ใส่เลยนะครับ พระผมไม่มีการเช็คไม่มีการส่งเซียนนะพี่นะ นะครับ ได้มาอย่างไงก็เอามาแบบนั้นเลยนะครับ คนที่เขาได้ไปนะเขารู้นะพี่นะ นะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับใครที่ได้ของดีๆไปนะครับ นี่นะครับอันนี้รายการที่สิบหกนะครับพี่นะ นะพี่ดูออเดอร์นะครับ นะครับมา ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นนางกวักนะครับผมไม่รู้ที่นะครับ เนี่ยบางอย่างผมไม่รู้ผมก็บอกว่าไม่รู้นะพี่นะ นะผมไม่รู้เลย นะครับขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปครับ รายการที่สิบแปดนะครับสิบแปดนะครับเป็นเหรียญนะครับพี่ เป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญเหรียญปลอดภัยนะครับนะ เหรียญปลอดภัยปีหนึ่งศูนย์นะครับ เหรียญปลอดภัยปีหนึ่งศูนย์นะครับคมๆเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับ สิบเก้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ บ้านนี้เขาชอบหลวงพ่อเงินจริงๆเลยนะ เขาบอกเขาเก็บมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆนะ ตอนนี้ชราภาพแล้วนะพี่นะ นี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ นะครับนี่รายการที่ยี่สิบหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับหนุมานเชิญธงปีสองหนึ่งนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบนะครับ มาต่อไปครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็น อะไรเนี่ยนครพนมเหรอวัดธาตุมหาชัยนะ นี่อ๋อหลวงปู่คำพันธ์นะครับเป็นหลวงปู่คำพันธ์นะนี่เขียนอย่างนี้นะครับต่อโค้ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่คำพันธ์นะครับ นะครับน่าจะเป็นเนื้อกระไหลนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พรุ่งนี้ไม่ควรพลาดเด้อพี่นะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปไปไปเอาบ้านนี้มานะพี่นะ เขาโทรนัดผมละเดี๋ยวผมอ๋ออันนี้มีอุด้วยพี่ มีก้นอุด้วยพี่ ตรงนี้มีเลขมีมีต่อโค้ดอุด้วยนะ ผมไม่รู้ที่นะพี่นะลองดูออเดอร์ นะครับอ่ะ พรุ่งนี้ไม่ควรพลาดเด้อพี่นะ พรุ่งนี้พระชุดใหม่มาแล้วนะ นะครับ อันนี้เป็นเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับนี่ด้านล่างเขียนยศสหรือเปล่า นะครับ สองห้าสามแปดนะครับ ด้านหลังเป็นไตฮ่องกงนะ นะครับปีสามแปดนะครับ ต่อไปครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ตะไบสวยๆเลยนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ นี่นะดูก้นนะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับเป็นพระเหรียญนะครับ อ๋อหลวงพ่อแพรนะพี่นะ ปีสามห้านะครับอนุสรณ์ร้อยปีวัดพิกุลทองนะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับนี่นะครับปีสามห้านะไอ้ปีปีสามห้าใช่ นะครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับมา ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หลวงพ่อเขียวนะหลวงพ่อเขียว นะครับตอกโค้ดด้านหลังหลังยันห้านะครับ พ่อเขียวกระไหลทองไม่ทราบปีนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอยู่ในกรอบแบบนี้สวยๆเลยนะครับเอาด้านหลังปิดอีกนะครับ นี่นะครับดูพิมพ์เอานะครับพี่นะ ชอบใช่ปิดได้เลยนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับพี่ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงปู่พิมพานะครับ หลวงปู่พิมพารุ่นหนึ่งนะครับ นะครับนี่นะครับหลวงปู่พิมพานะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเหรียญคมๆเลยนะครับคมทะลุกรอบเลยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับมีมีมีหลุมๆด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อดีๆเนื้อจัดๆแบบนี้เลยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบนะครับ สามสิบนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นพระพุทธกันเนาะพี่ ด้านหลังมียันรูปหัวใจนะครับนี่นะครับคล้ายๆรูปหัวใจนะครับ ไม่ทราบที่นะครับเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญนะครับนี่นะครับ หลังยันสี่นะครับ เป็นพระเหรียญนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสองนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้ชัดเจนพิมพ์แบบดูจีวรขีดแบบนี้เลยนะ ลงมาแล้วก็หักไปอย่างนี้เลยนะ ดูดิ สวยๆนะพี่นะ สวยอยู่นะครับ องค์นี้ แต่อยู่ในเลี่ยมนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบสามนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับรุ่นเหรียญไตรมาสนะครับ วัดพิกุลทองปีสองห้าหนึ่งสองนะครับ เป็นเหรียญปีหนึ่งสองนะครับโอ้โหห่วงเจาะเล็กๆแล้วปิ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับนะครับ รายการที่สามสิบสามนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่นะครับ องค์นี้ต้อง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 พยายามดูหน่อยนะพี่นะเพราะองค์เล็กมากเลยพี่ เป็นนาคปกนะครับโอ้โหดูกล้องยังไม่โฟกัสเลย ความเล็กนะครับอันนี้เป็นนาคปกนะครับ เป็นนาคปกนะครับ นี่นะครับด้านหลังเขียนครูบาสร้อยนะครับจังหวัดตากนาคปกครูบาสร้อยนะครับ นาคปกของครูบาสร้อยนะครับ นี่นะครับครูบาสร้อยนะครับ องค์เล็กนะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบห้านะครับ รายการที่สามสิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับดูดูหน้าโหดมากเลยพี่ดูดิ หน้าองค์นี้โหดมากเลยนะ ดูคิ้วตั้งเลยนะ หน้าดุหน้าดุอันนี้หน้าดุนะ นะครับ นี่ดูตะไบนะครับ นี่นะรายการนี้นะครับรายการที่สามสิบห้านะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบหกนะครับ สามสิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับ นี่นะครับสองสี่แปดสี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับ มาต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่สามสิบเจ็ดเป็นรายการพิเศษนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณนะครับด้านหลังแบบนี้นะครับอุดข้างนะพี่นะคลาสสิกมากเลยพี่องค์นี้นะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับพร้อมส่งนะครับ ล็อกเก็ตล็อกเก็ตฉากฟ้านะครับ นี่นะครับอ่านะครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ อ่ะ ครบแล้วครับทั้งหมดสามสิบเจ็ดรายการนะครับรายการที่หนึ่งถึงสามสิบหกรายการละสองร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับสี่ร้อยบาทนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางนี้ได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า นะครับหรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับส่งฟรีนะครับมีบริการส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการส่งนะครับ นะครับวันนี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งเก้าสองนะครับขออนุญาตไปก่อนนะครับรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับเวลาเดิมนะครับหนึ่งทุ่มนะครับเราเจอกันนะครับในภาคชุดใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ